หลังจากที่พระเอกเทวดาติ๊กเจษฎาภรณ์นะครับเดินคดีบุกรุกป่าภูคิงจังหวัดชัยภูมิครับเพื่อทำรายการ Navigator นะครับซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงความจริงว่าตอนนี้เคลียร์ลงตัวด้วยดีครับ
ก็ทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วครับครับ จากปัญหาต่างๆที่มันมีโน่นมีนี่เข้ามาเนี่ยครับเราก็ได้มีโอกาส ชี้แจงในเรื่องของความถูกต้องไปนะครับก็ตอนนี้ไม่มีปัญหาตำรวจก็สั่งไม่ฟ้องในที่สุดก็คดีไปถึงอัยการอัยการก็สั่งไม่ฟ้อง ก็แปลว่าในสิ่งที่เราทำไม่ได้มีความผิดอะไรผมว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่บนพื้นฐานของความจริง ยืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องแล้วเนี่ยครับ แล้วเราตั้งใจและเจตนาดีในมุมมองเชิงสร้างสรรค์เนี่ย ผมคิดว่านั่นก็คือเราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วแล้วก็คนก็ได้มีโอกาส ยอมรับแล้วก็เห็นตรงนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่เข้าใจครับตอนนี้เดี๋ยวผมแจกเลยครับ <laughs> เพราะว่าอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าเราจะรอออกอากาศในช่วงตุลาหรือว่าธันวาเนี่ยครับ ทาง Navigator เนี่ยเราได้วางแผนไว้สำหรับตอนอื่นๆแล้ว คิดว่าคงจะไม่ทัน
ส่วนกรณีที่ประเทศจีนค่ะ เตรียมทำละครเรื่องเลือดขัตติยาฉบับรีเมคนะคะ แล้วก็ได้ติดต่อทาบทามพระเอกสุดฮอตอย่างพี่ติ๊กประกบกับนางเอกเลือดมังกร เจ้าตัวเสียใจค่ะที่ต้องปฏิเสธไปเพราะว่าเวลาเนี่ยไม่ลงตัวจริงๆ
มันต้องเป็นเรื่องของเวลาเพราะว่าถ้าไปทำงานตรงนั้นเนี่ยครับ
อืม
ถ้าต้องไปถึงต่างประเทศเนี่ยนั่นหมายถึงว่าผมค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร
อืม
ในเรื่องของเวลาในเรื่องของความพร้อมแล้วก็เราไม่แน่ใจว่าจะต้องเรื่องของภาษาด้วยหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามั่นใจผมว่าค่อยไปดีกว่า ครับ
ก็เลยขอปฏิเสธไป
อ๋อ
ก็เลยปฏิเสธไปก่อนแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าจะปฏิเสธทุกอย่างนะครับก็ถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะร่วมงานกับเขาครับ
เขาบอกว่าฝั่งนู้นเขาเป๋พอสมควรเสียหายค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากได้พี่ติ๊กไปพี่ติ๊กไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากได้พี่ติ๊กเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่หรอกผมว่าคิดว่าในตรงนี้เนี่ยน่าจะมีช้อยส์เยอะนะครับแต่หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นผมทีนี้ก็อาจจะไม่ผมก็อาจจะเป็นใครก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสเราก็ได้ร่วมงานกันคือผมคิดว่าของอย่างเงี้ยเสียดายอยู่แล้วนะครับเพราะ
อืม อืม
การได้โอกาสแบบนี้เนี่ยครับดีๆแบบนี้มัน ไม่ใช่เข้ามาง่ายๆนะครับ
อืม
แต่ก็คิดว่าเราน่าจะได้โอกาสต่อไปนะ
แล้ว
แล้วมีงานอื่นติดต่อไหมคะกับทางจีนนะคะ
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับมีเข้ามาเรื่อยๆช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องสัมภาษณ์แมกกาซีนน้อยๆเล็กๆน้อยๆครับ
จะรับละครหรือยังคะ
ผมคิดว่า ถ้าจะเริ่มทำงานกันเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณปลายปีนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยครับอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจว่าเราจะรับเรื่องอะไรนะครับแต่ว่าคิดว่าอยากทำงานแล้วล่ะ
เอาละครับยังไงแฟนๆก็ต้องติดตามหนุ่มติ๊กนะครับตอนนี้ก็รอแล้วกันนะครับผมกับ Navigator ตอนที่หลายคนคิดว่าจะไม่ได้ดูกันส่วนติ๊กจูเนียร์ก็รอกันไปก่อนไม่มีเวลาเข้าป่าอยู่นะครับ
รอไปหน่อย